สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ บางแสนค่ะบางแสน นี่เป็นศาลากลางน้ำที่บางแสนนะจ๊ะข้างหลังก็คือ วิว บางแสนทั้งหมดเลย เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ ใช้กล้องหน้านะ <laughs> นี่นะคะ พาทุกคนดูวิวทะเลค่ะ ลมแรงมาก นู้นตรงนู้นก็เป็น ใช้กล้องหน้านะคะตัวเองไม่เห็นว่ากล้องมันไป ตรงไหนนะ นู้นตรงนู้นเป็นเรือประมงเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ ที่ยืนอยู่นี่เป็นศาลาค่ะศาลากลางน้ำ ใครที่อยู่ใกล้ๆบางแสนนะมาเที่ยวได้นะคะ ใครอยู่ไกลๆก็ มีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ บรรยากาศสดชื่นค่ะเดี๋ยว สักแป๊บหนึ่งก็จะกลับแล้วนะคะ คือไม่ตั้งใจมาหรอกไป ไหว้ แก้ปีชงมานะปีหน้าจะเป็นปีชงค่ะ ปีนี้ก็ชงกินเองตลอดนะ กาแฟค่ะกาแฟ ดูค่ะ ไม่รู้ใครดูเนี่ย เห็นหน้าเต็มจอเลย ไม่ได้ตั้งโคนะคะ ช่วงนี้ติดภารกิจเยอะนะไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเลยนะทุกคน เห็นไงเห็นหน้าเต็มจอเลย พาชมบรรยากาศชิลๆนะดูเรือนะคะ เรือลำหนึ่งลอย ล่องลอยตามกระแส น้ำ ลำน้ำใหญ่ ลอยตามน้ำมา และลอยตามน้ำไป ลองได้แค่นี้ค่ะ ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละหา มีทั้งบัวตูมบัวบาน ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ สวัสดีสองคนดูค่ะไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะ ยูฮู ใครเข้ามาแล้วเม้นหน่อยนะจ๊ะไม่เห็นคอมเมนต์เลย หัวก็จะยุ่งๆนิดนึงนะ มีเม้นต์ไหมเนี่ย เดี๋ยวก็จะลงแล้วนะคะทุกคนไม่มีคลิปลงก็เลย ลง มั่วซั่วค่ะ นี่อยากให้ทุกคนมาชมทะเลนะ ชมทะเลบางแสนสดชื่นค่ะนู่นนู่นเป็นหาดบางแสนนะทางโน้นนะคะโน้นนะ ทางโน้นนะคะ เห็นหรือเปล่า คงจะเห็นแหละ เนาะ มากับลูกชายนะแต่ลูกชายไม่ออกกล้องเช่นเดิมนะคะ จะบอกว่าขี่มอไซค์กันมาจากบ้านเลยนะ <laughs> ปกตินี่ถ้าลูกชายมาคนเดียวนี่จะไม่ให้ขี่มอไซค์มานะแบบ มันค่อนข้างไกล เนี่ยทุกคนดูเขาลงอวน ลงแหหาปลาได้ปลาไม่เยอะเลย ปลาวิ่งอยู่เนี่ยปลายังกระโดดอยู่เลยนะทุกคนนะ ก็เปิดแม่มาหน่อย เห็นปลาไหมทุกคน ปลาตัวเล็กๆเล็กๆ แล้วก็นี่อีกกองหนึ่งนะคะเนี่ยที่เขาหาไว้เนี่ย สวัสดีสองคนดูค่ะใครดูไม่รู้ ใครดูไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้เปิดโคเด้อ ใครจะเข้ามาเลยเนอะไม่มีด่านเด้อ ดูน้ำสีเขียวอือเลยนะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา จับลมก็แรง ลมก็แรงจับโทรศัพท์แบบ เก่งมากกลัวหล่นนะเดี๋ยวเครื่องมือทำมาหากินหล่น เอามีคนเข้ามาแล้ว หยิบแว่นในกระเป๋าให้แม่หน่อย แม่ไม่เห็นสวัสดีค่ะใครที่เข้ามานะยังไม่เห็นนะจ๊ะเดี๋ยวใส่แว่นแป๊บ
ไลฟ์เหรอ
<laughs> ไลฟ์สักแป๊บหนึ่งให้เพื่อนชมวิวทะเล ลูกชายถาม
แล้วทำไมต้องออกกำลังกาย
เออแล้วมันหมุนกลับไงอ่ะ หมุนกลับไง หมุนกลับขนาดไลฟ์ได้ปะ
ก็นี่ไง
เออ เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ไม่เห็นเม้นต์อะเม้นต์หายไปแล้วอะ เม้นต์หายไปแล้ว สวัสดีน้องทิพย์จ้าแมววอ กะว่าแล้วไม่มีดานหนาวไหมเจ๊หนาวหนาวหนาว มาแก้ปีชงค่ะน้องทิพย์ มาแก้ปีชงที่ศาลเจ้านาจาที่อ่างศิลาชลบุรี แล้วบางแสนมาใกล้ๆกันก็เลยขี่รถเลาะๆมา สวัสดีค่ะน้องมะลิ น้องมะลิกับน้องทิพย์เนาะสองคนขอบคุณมากเลย ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันดูวิวทะเลนะคะ เมื่อกี้ใช้กล้องหน้า ใช้กล้องหน้าแล้วกลับไม่เป็น <laughs> สวัสดีสามคนดูสี่คนดูแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเที่ยวด้วยค่ะมาเลยมาเลยนี่ยังทัน นี่พาชมวิวทะเลบางแสนบางแสน เรือหาปลาเต็มเลย ให้ดูยังนี่กองปลา ปลาที่เขาหาไว้ ลูกปลาเล็กๆมีคนหาปลาเนี่ย เนาะธรรมชาตินานๆจะ ได้ออกมาจากกะลาพี่นะพี่นะ <laughs> ไม่ใช่คนอื่น <laughs> พี่อยู่แต่ในกะลาจริง สวัสดีพี่เมวอจากน้อง มะลินะน้องมะลิเนี่ยไปเป็น FC เมวอเด็กวัดได้นะคือเขาเป็นไอ้นี่นางฟ้าขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยมีหลายช่อง นี่อะไรโปรไฟล์คล้ายอย่างนี้หมดเลย เสียงลมแรงใช่ลมแรงมาก ลมแรงจนพี่ต้องแบบกำโทรศัพท์เลย <laughs> เดี๋ยวลมพัดปลิว ไปใกล้อะไรนะขอบไอ้นี่มากเนี่ย ขอบไอ้ ขอบศาลาเออ จะไปตรงชายหาดก็คนเยอะ นี่กะว่าขี่รถโฉบโฉบบางแสนเฉย <laughs> แวะ ทานอาหารกันมาแล้วอิ่มด้วย ตอนแรกว่าจะไปกินอาหารทะเลบางแสน พอลูกชายผ่านเห็นร้านแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เข้าไปกินแฮมเบอร์เกอร์มาอิ่มแล้ว ของทะเลไม่ต้องกินแล้ว ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณมากเลย อันนี้ให้ดูวิวอีกรอบนึง เดี๋ยวจะลงแล้วเนาะ สัก10 นาทีก็พอแล้วแหละ นี่ หมุนทั่วทิศทั่วไทย ดังไกลทั่วโลก <laughs> ว้าว สดชื่นยืนอยู่ บนเนินเขาแต่ไม่ใช่นะ เป็นชายทะเล เมื่ออยู่ริมฝั่งชน ฉันยน ทุกยามเย็น พัดในลมเงาไม้เอ็น ฉันมองเห็นนกบินกับรัง ตะวันใกล้จะลับแล้ว เห็นเรือแจวอยู่ริม ฝั่ง เฝ้าแต่ควรแต่ควรหวนหา น้ำตาหลั่ง จึงร้องสั่งอาลัย เฝ้าแต่ควรสั่งคำ แม้เรือลอยลำไป พบคนที่เคยซึ้งใจ โทเรือนำเธอมาให้ที ลองได้แค่นี้ลองไม่จบ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวลงแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สวัสดี และขอบคุณ FC และเพื่อนๆที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะ เรามาพามาชมทะเลแค่พอหอมปากหอมคอนะคะ ใครอยากมาสูดอากาศบริสุทธิ์จริงๆให้มาได้เลยนะที่บางแสนค่ะ ที่นี่บางแสนค่ะ สำหรับวันนี้นะก็ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ